ญานาคบ่ค่ะ
เคยค่ะ
ปีนี้เห็นหลายบ่ค่ะ
บ่ค่ะปีนี้บ่ได้มาเบิ่ง
แล้วเคยเห็นบ่คะ
เคยค่ะ
มันเป็นจังไดคะพี่
มันเป็นลูกแดงๆจะเป็นสีชมพูแดงๆพุ่งขึ้นมาจากน้ำ
สีแดงอมชมพู
จ้า
ค่ะ แล้วครั้งล่าสุดที่เห็นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้น เห็นหลายบ่คะเห็นจังได
เห็นหกลูกค่ะ ขึ้นมาเป็นคู่
เป็นขึ้นเห็นตอนใดคะปีที่แล้วบ่คะ
จ้าปีที่แล้ว
อยู่ไสคะ
อยู่นี่ค่ะอยู่หน้าวัดอันหลวงปู่อือลือเนี่ยค่ะ
เป็นน้ำหรือเป็นน้ำโขงเป็นหนองน้ำบ่คะ
บ่จ้ะเป็นน้องน้ำนี่แหละน้องน้ำนี่แหละ
อ๋อบ่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เห็นอยู่น้ำโขงนะเห็นอยู่หนองนะ
บ่เห็นอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ แล้วคิดว่าเป็นฝีมือคนเฮ็ดหรือว่าขึ้นเองคะ
คิดว่าขึ้นเองเลยค่ะ
บ่มีไผเฮ็ดแม่นบ่ค่ะ
บ่ค่ะ เพราะว่าคันว่
คนก็ไปเบิ่งคือกันเฮ็ดให้กันเบิ่งอยู่บ่จ้ะ
าอยู่บึงกะตะกี้คิดว่าคนเฮ็ดเด้ค่ะ แต่ว่าบัดมาเห็นอยู่หนองจังซี่น่ะคิดว่าไผสิมาเฮ็ดมุดเฮ็ดหั้นนะความคิดนะคะ
อืมค่ะค่ะค่ะ
ประมาณกี่เมตรจากตรงที่พี่เบิง
เว้าพื้นสันเห็นดอกเดียวอยู่อั่น
จ้าประมาณ 20 เมตรนี่ล่ะค่ะ
วัดอาหงนั่น
20เมตรนี่ล่ะค่ะ
เห็นอยู่ใกล้ๆนี่เด้ขึ้นใกล้ๆนี่แต่ว่า
พี่เห็นประมาณเมตร
อ๋อพี่เห็นกับตาเลยแม่นบ่ค่ะ
จ้าแต่ว่าหังเห็นหลายปีแล้วเด้
ได้ปีค่ะได้ค่ะ ปีอันจะประมาณจะเมตรที่พี่เห็นใกล้ๆนี่
เห็นแค่5-6 เมตรนี่แต่ว่าคนหอบหุ่มอยู่แต่ว่าคนบ่เห็นน้ำพีเลย
5 เมตรนี่เนาะ
ค่ะแต่ว่าขึ้นต่อ
ห้า
แต่ว่าลูกเดียวจ้าจ้า
หน้าพี่เลยบ่ พี่ก็ยืนยันเลยว่าบ่แม่นไผเฮ็ด
ขึ้นแล้วอ้อยขึ้นแล้วว่าซั่นคนละว่า
อืม
เห็นอยู่หนองน้ำมันบ่ค่ะ
ใจละมัน ปิดไปแล้วจ้าอยู่น้ำโขงจ้าน้ำโขง
น้องน้ำ อ๋ออันนั้นน้ำโขง
พศใดค่ะที่พี่เห็นน่ะ
พศเท่าไหร่นะเข้าไปกับอีพันน่ะ
ประมาณพศใดค่ะพี่ระบุให้เลย
ประมาณ
30เท่าไหร่เหรอ
25
38 39นี่แหละ
นั่นละที่แม่นนี่ละช่วงนี้
ช่วงนั้นแต่ว่าหนูบ่เห็นช่วงนั้น แต่ว่าเพิ่งจะมาเห็นอยู่
2539เนาะ
เห็นลูกหนึ่ง
ช่วงอยู่นี่ล่ะ
พี่เห็นอยู่ไสค่ะที่อันใกล้ๆเนี่ย5 เมตรเนี่ย
อยู่วัดอาหงจ้ะ
บ้านอาหง
จ้ะวัดบ้านอาหง
จ้า
วัดบ้านอาหง
อ๋อค่ะค่ะ
ของที่เฮาบ่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ว่าเฮาเชื่อโดยตรงอะนะ
พี่ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคจากเทือ
ค่ะ
เฮาคนแม่โขงเนาะ
ที่ไปมา
ไปตะพัดไปเห็นลูกนึงนี่ไปดูบัดนี้บ่เห็นอีกจักเทีย
ห่วยไปดู
ประมาณจากเทือที่พี่ไปเบิ่งนี่ค่ะ
ไปสามเทียจ้ะ
สามเทือเนาะ
แต่ว่าลูกหลานชวนจะปีกไก่บ่มานำเขา
ไปเบิ่งเทือแรกนี่กับ 39 ที่เห็นลูกเดียวนี่บอก
ไปหาเทื่อแล้ว
จ้ะ
ไปหาเทื่อแล้วแต่ว่าบ่เห็นจักเทื่ออยู่โขง
แต่ว่าพระเจ้าของเห็นแล้วแล้วบ่ไปอีกปัดไปอีกน้องชายพาไปบ่เห็น
บัดเขาเจ้าซาว่าพ่ออือลือนี่
ปีนี้ได้เบิ่งบ่
มาเบิ่งเห็นแหม
บ่มาเลยบ่
ครั้งล่าสุดที่พี่เบิ่งนี่พศใด
เห็นเลยแหม
พศอัน30 กว่าล่ะจ้ะ
คิดว่าบ่แม่นคนเฮ็ดหนองก็บ่ได้หนองทาง
38 39 นี่
เอาพี่ไปเบิ่งเทือเดียวนี่บอก
ใต้แม่น้ำโขงเนาะ
เบิ่งเที่ยเดียวแค่สามมาไปอีกบ่เห็น
ก็ว่าเป็นหนอ งบึงจังซี่นะ
บัดนี้เขาชวนไปอีกมื้อนี้ก็ชวนไปบ่อาบ่อาบ่เห็นอาบ่ไป
คะ มันเป็นสีแดงๆอมชมพูเด้อค่ะ
ปีก่อนนี่ได้ไปบ่
บ่มาเลยบ่ไปเลยกันค่ะ
บางคนก็ว่าอมสีแดงๆสีม่วงๆบ่ลิ้วคนละอย่าง
แต่ว่าถามไผขึ้นก็ว่าสีเดียวกันคือเก่า
จ้า คนละอย่างสิมันสิไปขึ้นผู้ใดสิไปยิงปืนอยู่ทางนั้นเนาะ
5 ปี 50 51
พวบขึ้นไปเลยเด้ แล้วก็หายเด้บ่มีแสงบ่มีหยังเลยเด้
นี่เขามาปีไก่
อือ
มีกลิ่นมีหยังบ่ค่ะ
ฮะ
จ้ะ
มีกลิ่นเหม็นมีหยังบ่
บ่ลิ้วบ่สิมีอีหยัง
เอาบ่เหม็นหยัง
มีเสียงมีหยังบ่
บ่
จ้ะ
เป็นจั่งใดนะพี่
เลย
จะขึ้นไปเลยเด้จะขึ้นไปเลยเด้
ขึ้นสุดไปแล้วก็แล้วเลยเด้บ่แตกบ่หยังนี่
เออ
ที่พี่เห็นไกลๆมีเฮือมีหยังบ่
มิดจ้ะ จ้ะ บ่มีหยังมีแต่คนอ้อมอยู่นี่
บ่มีหยังบ่มีจุดบ่มีหยัง
จ้ะ
ประทัดประเทิดก็บ่มี
มีแต่คนคนก็อยู่จังสี่
ก็พูดขึ้นมานี่ล่ะติ
ยายก็อยู่ทั้งเทิงพี่แม่พุดขึ้นมาจากน้ำพุ่นแม่
คุณยายเคยเห็นบั้งไฟพญานาคบ่ค่ะ
แต่ว่าแต่ก่อนเพิ่นก็ว่าบ่ว่าบั้งไฟเลยเนาะจักเพิ่นว่าอีหยังนะเพิ่นฮ้องว่าแก้วเสด็จนะ
เขาฮ้องว่าหยัง แก้ว
แก้ว
แต่กี้
เสด็จ
เสด็จ
ตะกี้ฮะเพิ่นบ่ฮ้องบั้งไฟคือเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนเรียกว่าแก้วเสด็จ
อ๋อ
แต่โบราณเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่พ่อแต่แม่พุ่นล่ะ
แต่พอแต่แม่ยายพุ่นบ่ค่ะ
จ้า
เทินทองแก้วเสด็จนี่
จ้าฮ้องแก้วเสด็จ
แล้วตอนคุณยายเห็นนี่เห็นเป็นจั่งใดคะ
ห่วย ก็คือจังหนองนี่เนาะหนองบัวนี่เนาะเพื่อกัด ดงขึ้นแล้วก็พูดแหละ โดนแก้วโดนโพพุ่นแหละทั้งบ้านโชคโพพุ่นแหละเป็นสีเขียวเลย
เป็นสีอีหยังคะ สีเขียว
จ้า
อ๋อ
สีใสๆอะไรสีเขียว
สีเขียวสีเขียวอย่างเดียวบ่มีสีอื่นบ่ค่ะ
ก็มีอะไรสีอื่นก็ได้
มีสีใดแน่คะนอกจากสีเขียว
สีเขียวกับสีเหลืองหนนะ คือจังเป็นคือดาวเฮาหนนะดาวเสด็จ
สี ค่ะสีเขียวสีเหลืองสองสีบ่ค่ะคุณยายเห็นน่ะ
จ้าจ้า
คุณยายเห็นหลายบ่ค่ะ
ก็เห็นลายแล้วตั้งแต่ยังน้อยพูน
เห็นเทื่อแรกในตอนอายุประมาณเท่าไหร่คะ
อืม
ห่วยประมาณ7-8 ปีแล้วไปนอนให้นอนนาน้ำพ่อน้ำ
7-8 ปี
อัน
แม่
อ๋อเห็นอยู่แถวใดคะ
ทางนี้ก็ขึ้นทางนี้ก็ขึ้น
ทางใดเขาฮ้องว่าทางใดค่ะ
เป็น เห็นแถวใดคะเห็นหนองน้ำบ่ค่ะ เห็นอยู่ไสคะ
มันก็อยู่หนองน้ำอะไรเพิ่นเอิ้นหนองเลิง
หนองน้ำ หนองเลิง
เห็นอยู่หนองเลิง
แต่เก่าแต่ก่อนหนองเลิงแล้วก็
หนองเลิงนี่
บึงกาฬ
หนองบัว
จังหวัดใดอำเภอใดค่ะ หนองเลิงนี่อยู่อำเภอใดจังหวัดใด
ก็อยู่อำเภอบึงโขงหลงเฮานี่แหละ
ตำบลใดค่ะตำบลใด
ก็ตำบลบึงโขงหลงเฮา
บึงโขงหลงอ๋อ
อ๋อค่ะคุณยายเป็นคนอยู่นี่เลยบ่ค่ะเกิดอยู่นี่เลย
เกิดอยู่นี่แหละจ้ะ
อ๋อค่ะ
ยายก็อายุ84 ปีแล้วเด้
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะคุณยาย
อันคุณยายชื่อหยังค่ะ
ยายชื่อยายวนาเพชรสมบัติ
วัน
เคยเห็นพญานาคบั้งไฟพญานาคบ่ค่ะ
เคยอยู่ค่ะ
เห็นครั้งสุดท้ายนี่หม่องใดคะ
อยู่ท่า ทางนี้แหละข้างทางนี้
ชื่อว่าอหย่างคะทาที่พี่เห็นนะคะ
ท่าโนนนั่น โนนนั่น <laughs> โนนอียอด
โนนิยอดเห็นเป็นจังใดคะพี่ บั้งไฟพญานาคพี่เห็นน่ะ
มันอันเป็นซ้ำลูกมะกอกแหละมันพุ่งพุ่งขึ้น
เป็นสีอย่างคะ
สีแดงแดงเขียวๆสีแดงแดงเขียว
เคยเห็นสีใดแน่ค่ะ
ๆเห็นแค่นี้แหละแดงแดงเขียวๆ
อ๋อ ค่ะ
มันพุ่งขึ้นซ้ำลูกมะกอก
ปีนี้พี่ได้เห็นบ่ค่ะ
เห็นอยู่
อยู่หม่องเดิมนี่บ่ค่ะ
ค่ะโนนอียอดนี่แหละ
อ๋อ ค่ะค่ะ
อันระยะประมาณจักเมตรที่พี่เห็นนะคะ
ห่วยประมาณมัน 20 เมตรพุ่นบ่
ไกลอยู่บ่เคยเห็นไกลสุดนี่ประมาณจากเมตรใกล้ๆกับตา
ไกลอยู่ อันประมาณใกล้ๆสุดหันบ่ได้เห็นอยู่นี่ได้เห็นอยู่ท่าสีไข่
ค่ะเอาที่ใกล้สุดนะคะท่าสีไข่จากเมตร5
ใกล้สุดอันประมาณ
เมตรได้บ่
5 เมตร10 เมตรนี่แหละ
5 เมตรเนาะ
อ๋อค่ะ
อันนั้นก็ซ้ำลูกมะกอกคือกัน
อันท่าหยังเกาะ
อันนั้นท่าสีไข่
ท่าสีไข่
ท่าสีไข่อันนั้นนะ
ท่าสีไข่ท่าสีไข่นี่ตำบลอำเภอหยังค่ะ
อ๋อค่ะ
บึงโขงหลงคือกันนี่แหละ
โอ้บึงโขงหลงนี่แหละเนาะ
ค่ะบึงโขงหลงคือกัน
พศใดค่ะที่พี่ไปเบิ่งอยู่ท่าสีไข่นี่เห็น5 เมตรนี่
ท่าสีไข่หันปีก่อนหัน
53
53
เคยเห็นบั้งไฟพญานาคอยู่บ่ค่ะ
เห็นค่ะ
เป็นจั่งใดคะเห็นอยู่หม้องใด
เห็นอยู่ตัวบึงนี่แหละค่ะ
บึงหยังคะ
บึงโขงหลงนี่แหละค่ะ
อ๋อบ่ค่ะเป็นจั่งใดคะพี่
มันก็ขึ้นเป็นแบบสีชมพูนี่แหละค่ะ
บ่ค่ะเคยเห็นสีใดแน่ค่ะ
สีชมพูค่ะ
สีชมพู
ค่ะ
เห็นหลายบ่ค่ะ
ขึ้นหลายอยู่เดะค่ะ
อ๋อค่ะคนมาเบิ่งหลายบ่พี่
อันส่วนมากหั้นคนก็หลายอยู่พื้นบ้านนี่หลายคนอยู่
ค่ะ แล้ว พี่เคยเห็นนี่หลายเทื่อบ่
ปีนี้ล่ะเห็นปีนี้ แต่เก่า
ค่ะ
โทรศัพท์หาบ่มี
มันขึ้นคนก็บ่สนใจหั้นนะ ปีนี้
ค่ะ
มันตายแล้ว
เพิ่นเลยขึ้นให้เห็น
ค่ะพี่ว่ามีคนมาเฮ็ดบ่หรือว่ามันขึ้นเอง
บ่ขึ้นเองเลย
แม่นบ่ค่ะเห็นเป็นเฮือหยังมายิงหยังบ่
แต่ว่า คันเพิ่นคือเพิ่นส่าเพิ่นหยังนี่แล้ว ก็บ่ค่อยได้ตรงหั้นนะบ่ค่อยตรง
303
เพิ่นก็เลยขึ้นแบบคนแบบขึ้นแบบคนบ่รู้หั้นนะขึ้น
หมู่หนึ่งหั่นแหละ หมู่หนึ่งหั่นแหละ
ค่ะ
โดยเพิ่นอยากขึ้นเลยนะ คันถ้าเพิ่นขึ้นคือเพิ่นอั่น ขึ้นอั่นพญานาคว่าพญานาคสิขึ้นเพิ่นบ่ตามมาเป้าบัดแล้วบัดคนหนีแล้วเพิ่นขึ้นนะ
อ๋อค่ะแปลว่าบ่แม่นคนยิงเนาะหมายว่ามันขึ้นเองตามธรรมชาติ
ค่ะ
เคยเห็นบั้งไฟพญานาคบ่ค่ะ
ก็เคยเห็นปีที่แล้วเนี่ยครับ
เป็นจั่งใดคะ
เป็นลูกไฟสีเขียวพุ่งขึ้นมาในป่าหญ้าอยู่ในบึงครับ
สีเขียวบ่ค่ะมีสีหยังอีกแน่
ครับมันมีสีส้มสีเขียว
อ๋อบ่ค่ะ
ครับครับสีออกเขียวอ่อนบางทีมันพุ่งขึ้นมาใหม่ๆอ่ะ
อ๋อ
คล้ายไฟมันนะครับ
ค่ะค่ะแล้วก็ปีนี้เห็นหลายบ่คะหมายถึงปีที่พี่เห็นน่ะเห็นหลายบ่
ห้าหกลูกครับ
ห้าหกลูก
ครับ
อ๋อค่ะพี่คิดว่าเป็นคนเฮ็ดหรือว่ามันขึ้นเอง
คิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติครับเป็นขึ้นเองครับ
เคยเห็นหลายเทื่อบ่ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เกิดมานี่เห็นหลายเทื่อบ่
บ่ค่อยเห็นครับบ่ค่อยได้ไปเบิ่ง
อ๋อแต่ว่า
ครับ
แน่นอนว่าบ่มีไผเฮ็ดแม่นบ่ค่ะ
บ่ครับพวกนี้บ่มีคนเฮ็ดดอกครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าถ้าจุดอยู่ใต้น้ำขึ้นมานี่ไฟมันต้องมอดต้องดับอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับเป็นปรากฏการณ์ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม
เคยเห็นบั้งไฟพญานาคไหมคะ
ก็เคยเห็นอยู่ครับ
มันเป็นยังไงคะ
เป็นลูกสี ลูกไฟสีพุ่งขึ้นจากแม่น้ำ
พี่ไล่ให้หน่อย
เป็นไฟสีอะไรคะ
สีส้ม
สีส้มแล้วก็สีอะไรอีกคะ
สีส้ม ปรากฏเห็นเป็นสีส้มกับสีแดง
อ๋อค่ะ เห็นครั้งล่าสุดนี่ตอน อายุเท่าไหร่คะ
อายุ ก็วันออกพรรษา
ปีนี้เหรอคะ
ปีนี้
อ๋อครั้ง อ๋อปีล่าสุดนี่เองเห็นเยอะไหมคะ
ปีล่าสุด ที่เห็นก็นับได้อยู่ประมาณ14ลูก
อ๋อเหรอคะ
14ลูก
ตอนที่เห็นนี่ใกล้จากฝั่งไหมคะอยู่เห็นที่ไหนบริเวณแถวไหนคะ
ที่บ้านท่าสีไข่
เป็น
บ้าน
กี่เมตรคะ
ท่าสีไข่
น้ำโขงเหรอคะ
แม่น้ำโขง
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นระยะกี่เมตรคะ
เห็นตอนที่เห็นเนี่ยอยู่ใกล้ฝั่งไหมคะ
ระยะ ก็อยู่ใกล้ๆฝั่งนะ
โผล่ขึ้นมาต่อหน้าเลยเหรอคะ
ต่อหน้าเลยครับ
อ๋อค่ะแปลว่าไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ทำขึ้นใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับ
ยืนยันเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ยืนยันครับ
มาแล้ว
พี่เคยเห็นบั้งไฟพญานาคบ่คะ
เคยเห็นเนี่ยครับ
มันเป็นรูปร่างจังใดลักษณะจังใดคะ
ตอนลงไปเห็น เพราะว่าย่างไปย่างมาลงไปห้องบันไดครับสุดท้ายที่เจอติดน้ำพอดีปีนั้นน้ำเต็มตะฟังเนาะ เลี้ยวลงไป นั่งลงปั๊บพอดีมันก็ขึ้นอยู่ตรงหน้าเลยประมาณ บ่ฮอด10 เมตรหรอกครับ
5 เมตร4-5 เมตรนี่เห็นบ่ค่ะ
ครับ ประมาณนี้แหละ
อ๋อบ่ค่ะพี่ ขึ้นหลายลูกบ่ค่ะ
ตอนที่เห็นน่ะขึ้นสองลูกอยู่ไกลแล้วก็เห็นอยู่ไกลๆออกไปเรื่อยๆเป็นลูกไฟสีแบบได้ละ
เป็นสีจังใดคะ
สีส้ม
ส้มใสๆบ่อะไรอย่างไรนี่แหละจำไม่ได้แล้วมันหลายปีแล้วปีนี้ไปเบิ่งลายเรือไฟอยู่เนาะ
มันก็สีเดียว
ปีใดคะพี่เห็นนี่
ประมาณ6 ปีที่แล้วนะครับ
6 ปีที่แล้ว
ก่อนเนาะ
ปี
เพราะว่า
2550
จำไม่ได้ครับมันโดดแล้ว
ค่ะ
แต่หากเห็นชัดเจนแล้วครับ
บ่เห็นเป็นคนฝีมือคนยิงอย่างนี้แมันบ่ค่ะ
โอ้เสียเอาคนมาใส่น้ำมาก็
ต่อหน้าเล่นบ่ค่ะ
อยู่ไกลไปพูดอีกก็เป็นตั้งหลายร้อยเมตรเนาะ
เป็นอหย่างคะน้ำโขงบ่ค่ะที่เห็น
น้ำโขงครับ
อ๋อ
อยู่ท่าสีไข่ครับ
แถวใดคะท่าสีไข่
ครับ
อ๋อเคยเห็นบั้งไฟพญานาคบ่ค่ะ
เคยครับ
ปี
เห็นอยู่ไสคะ
อยู่รัตนากับล่าสุดก็อยู่บ้านท่าดอกคำครับ
บึงโขงหลง
อ๋อค่ะเป็นน้ำโขงบ่ค่ะ
เช็ด แม่นครับเป็นน้ำโขงครับ
เป็นจังใดคะบั้งไฟพญานาคเป็นรูปร่างลักษณะจังใด
มันก็เป็นลูกไฟสีชมพูครับลอยขึ้นมาจาก น้ำโขงครับ
เห็นไกลบ่ค่ะ
ก็แล้วแต่ครับบางเทื่อก็ไกลบางเทื่อก็ไกลครับแล้วแต่จุด
ประมาณ5 เมตรบ่ค่ะยืนอยู่เห็นพุ่งขึ้นมา
บ่ครับก็ ผมอยู่ข้างบนตาฝั่งก็เห็นอยู่ทาง
มองเห็นอ๋อค่ะ
แม่น้ำครับเป็นลูกไฟกลมๆบ่มีหางบ่มีหยัง
เห็นเรือเห็นอย่างแถวนั้นบ่เป็นคนยิงแม่นบ่
บ่ครับ
ชัดๆใกล้ๆตา
ครับถ้าคนเห็นอีหลีเขาจะว่าบ่แม่นคนยิงครับ
ค่ะแล้ว
ถ้าคนบ่เคยเห็นเขาก็จะว่าบ่แม่น
ระยะ
ค่ะ
เขายังบ่เชื่อ
ก็เห็นสีเดียวแม่นบ่ค่ะ
ครับผมมีสีเดียวครับ
เป็นสีชมพู
สีชมพูอมขาวบ่ประมาณเนี้ยครับเม็ดส่ำ
ค่ะ
หน่วยไข่ไก่เนี่ย
อ๋อค่ะเห็นหลายลูกบ่คะพี่
ก็ผมแต่ก่อนผมอยู่รัตนะครับเคยเห็นตลอดครับเห็นตลอด
อยู่บึงอยู่น้ำโขงนี่บ่ค่ะ
แม่นครับรัตนะอำเภอรัต
เคยเห็นตามหนองน้ำบ่ค่ะ
ยังครับยังบ่เคยเห็น
อ๋อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ